สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ Manon Channel นะครับ คลิปนี้นะครับมีรถเหล็ก Majorette นะ เป็นซีรีส์ใหม่นะครับของ Toyota Hiace นะครับ ก็เป็นนี่ครับผม อ่า เป็นอะไรเนี่ย BMTA นะครับ ซีรีส์หนึ่งรถตู้ขสมกนะครับ นี่ครับของ Majorette เนาะ นี่นะครับ ราคาก็คันละ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับ หาซื้อได้ตาม เซเว่น อีเลฟเว่น เนาะ นี่ครับ ก็จะเป็นเจ้ารถตู้คันนี้ อ่ะ แหกแพ็คดูรถกันดีกว่า นี่นะครับ ก็คือตัวรถตู้นะครับของ Majorette เนาะ อ่ะ ดูใต้ท้องกันก่อนนะครับ ใต้ท้องนี่ครับ Make in Thailand นะครับ สเกลหนึ่งต่อหกสิบเก้า เนาะ นี่ครับ Majorette ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเดือนปีที่ผลิตเนาะ บี เค ศูนย์หกศูนย์เจ็ดสองศูนย์ นะครับ นี่ครับ Toyota Hiace นะ คันนี้นะครับก็มีหมุดด้านหน้าตัวเดียวนะครับ คันนี้ผมเจาะท้องเปลี่ยนเป็นล้อยางไปแล้วเนาะ อ่า อ่ะ ดูด้านหน้าตัวรถก่อนเลยดีกว่านะครับ ด้านหน้านะ มีนี่ครับ เป็นลายรถตู้ขสมกนะครับ เออ ติดลายด้านหน้ามาให้ด้วยเนาะ แล้วก็มีโลโก้ Toyota นะครับ ไฟหน้านะเป็นพลาสติกใสนะครับ เนื้อเดียวชิ้นเดียวกับตัวเจ้ากระจกนะ กระจกรถนะครับ ก็จะมีที่ปัดน้ำฝน เป็นพลาสติกใสรอบคันเลยนะครับ รายละเอียดนะครับ กระจังหน้าตะกงตะแกรงอะไรอย่างเงี้ยทำมาให้สวยงามเลยนะ มีกระจกมองข้างมาให้ด้วยนะครับ ด้านข้างตัวรถนะครับ ตรงประตูด้านหน้านะ ก็จะมีนี่ครับ BMTA นะครับ มีฝาถังน้ำมัน รายละเอียดมือเปิดประตูนะครับ ก็ทำมาดี เส้นขอบกระจกนะ ตัดสีดำมาได้สวยงามเลยทีเดียวนะครับ นี่ ด้านข้างตัวรถแถวชายประตูชายล่างนะ ก็เป็นนี่ครับ ลายรถตู้ขสมกนะครับ ตู้วินบ้านเรานี่เอง อ่า ตรงข้างตัวรถนะครับ ก็จะเขียนว่ารถตู้ปรับอากาศร่วมบริการนะครับ สายต่อเต่าแปดขีดเก้าเก้าเก้านะครับ เชิงสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า อำเภอบางบัวทอง นี่ แจ่มเลยนะครับ คันนี้นะ ผมเปลี่ยนใส่เป็นล้อยางไปแล้วนะครับ เป็นกระทะโครเมียม นี่ล้อยางสไตล์รถตู้บรรทุกนะครับ อืม ด้านท้ายตัวรถนะครับ นี่ก็จะมีตรงเนี้ยเป็นเลขบอกสายนะครับ สายต่อเต่าแปดเก้าเก้าเก้านะครับ มีไฟเบรกดวงที่สาม ตรงนี้นี่ครับ โอ้โห เก็บ detail ดีนะ จำนวนผู้โดยสาร สิบสาม ที่นั่งนะครับ ก็ให้มาด้วยมีโลโก้โตโยต้า มีตัวหนังสือคำว่าไฮเอทตรงนี้ ไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟถอยนะครับทำสีมาดีนะแล้วก็ติดดีคอนี่ครับลายรถตู้ขสมกไว้ที่ประตูท้ายด้วยนะครับ ด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะครับก็ติดดีคอมาแบบเต็มๆสวยๆเลยคันนี้นะเป็นพวงมาลัยขวาด้วยอืมเป็นรถตู้บ้านเราของแท้เลยนะครับ แจม เดี๋ยวลองวิ่งดูนะครับว่าเปลี่ยนล้อยางแล้วรถตู้ยังวิ่งได้ไหมนะครับคันนี้ผมเปลี่ยนล้อยางแล้วก็โหลดลงไปด้วยนะเอาไม้โปรเทคเตอร์นะครับโหลดลงไปหนึ่งแผ่น เปลี่ยนเป็นล้อยางแล้วนะครับเดี๋ยวลองวิ่งดูนะครับว่า เฮ้ยมันก็ยังวิ่งได้เห็นไหม แต่ว่ามันก็จะหนืดๆนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันเป็นล้อยางเนาะเออ คลิปนี้นะครับก็เอารถตู้ของ Majorette นะครับเป็นซีรีส์ BMTA นะครับรถตู้ขสมกเนาะเอามาให้เพื่อนๆดูกันนะครับคันนี้ก็จะเป็นสาย พระปิ่นเกล้านะครับไป บางบัวทองเออยังมีอีกหลายสายนะครับ ใครที่สนใจก็ลองไปหาซื้อได้ใน เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับคันละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ แล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ